ลูกนกอินทรีตัวน้อยเกาะขอบรัง มองลงไปเบื้องล่างด้วยความหวาดกลัว หุบเหวลึกชัน รออยู่เบื้องหน้า การบินครั้งแรกช่างน่าสะพรึงกลัว แม่นกอินทรีสังเกตเห็นความลังเลของลูก จึงผลักเบาๆ ลูกนกตกใจกางปีกออกโดยอัตโนมัติ ลมปะทะปีกเสียงหวีดหวิว ลูกนกพยายามทรงตัวอย่างทุลักทุเล เกือบจะร่วงหล่น แต่สัญชาตญาณนักล่าในสายเลือดผลักดันให้มันพยายามต่อไป ในที่สุดลูกนกก็เริ่มบินได้ มันโผบินอย่างอิสระเหนือยอดเขา สัมผัสสายลมอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความกลัวหายไป กลายเป็นความตื่นเต้นยินดี แม่นกบินเคียงข้าง คอยให้กำลังใจ จำไว้เถิด ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไร้ความกลัว แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความกลัวต่างหาก แล้วคุณล่ะ วันนี้กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ บ้างหรือยัง